สวัสดีครับ วันนี้เราจะมานำเสนอกางเกงยีนลีวาย ห้าศูนย์หนึ่ง มือสองกันนะครับผมกางเกงยีนลีวาย ห้าศูนย์หนึ่ง มือสองตัวนี้รหัส หนึ่งห้าสอง นะครับผมเป็นสี Midnight Black นะครับผม สี Midnight Black นะครับอ่าขนาดตามป้ายนะครับผม ดับเบิลยู สามสิบหก แอล สามสิบสอง นะครับผม ขนาดวัดจริง เอว สามสิบหก ยาวทั้งตัว สี่สิบสอง ปลายขา แปดจุดห้า เป็นงานประเทศ Vietnam นะครับผม Made in Vietnam ราคา หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับผม แล้วมาดูสีกันนะครับ ฟังรายละเอียดไปดูสีกันนะครับอ่า นี่เทียบกับตัวพ่อค้าให้เลยครับผม Midnight Black นะครับผม อืม ความงามให้ร้อยความสวยให้ล้านนะครับผมตัวนี้ ร้านเราขายแต่ของแท้นะครับ อ่า ตรงนี้จะเป็นสีด้านหลังนะครับผม อ่า มาดูป้ายกันนะครับผม ตรงนี้จะเป็นป้ายประเก็นนะครับผม ป้ายเขาบางมากเลย สวยๆครับผม ป้ายประเก็น ชัดนะครับ รุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง ดับเบิลยู สามสิบหก แอล สามสิบสอง ป้าย Red Tab Skin Levi อ่า ปลายขานะครับผมทีนี้ นี่ปลายขาเขาสวยมากเลย นี่นะครับ ดูด้านในปลายขากันนะครับ ผ้าขนสวยๆเลยครับตัวนี้ นี่นะครับ ริมโค้ง กับการเย็บตะเข็บปลายขาจะเป็นการเย็บแบบซิงเกิลหรือการเย็บแบบด้ายเดียวนะครับผม ผ้าเขายังเป็นขนๆอยู่เลยนะครับนี่ สวยๆสวยมากเลย นี่นะครับ อ่า ต่อกันที่ป้ายแคร์นะครับผม ป้ายแคร์นี่ ป้ายแคร์ที่มาของเขานั่นเอง Made in Vietnam นะครับ ใบแรก ใบถัดมาวิธีการเก็บรักษา ใช้น้ำอุณหภูมิเท่าไหร่ในการชำระคราบสกปรกนะครับผม ใบสุดท้าย พี โอ สั่งจ้างสั่งผลิตนะ ขนาดรหัสผ้าจะอยู่ในใบนี้นะครับ อ่า ต่อกันที่กระเป๋าในด้านซ้ายนะครับผม นี่จะสกรีนฉลองร้อยปีนะ คลาสสิกนะครับ อันนี้ก็จะซีๆจางๆไปหน่อยแล้วแหละครับผม เป็นเกงมือสองเราก็ขายตามสภาพครับผม ป้าย Red Bat ครับผม ป้าย Red Bat อ่า ให้ดูด้านหลังของป้าย Red Bat ก่อนนะ นี่นะครับ แถบ Silver Lining ก็ยังอยู่นะครับผม ยังชัดเจนอยู่ จะอยู่ข้างๆนะครับผม ตรงนี้ด้านหน้าของเขา อ่า สี Midnight Black นะครับผม ร้านเราขายแต่ของแท้นะครับผม นี่ราคา หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับผม ถ้าสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับกางเกงตัวนี้ยังไงติดต่อที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า ห้า สอง ห้า นะครับ ขอบคุณครับ